เรื่องมีอยู่ว่า เจ้าแมวส้มกำลังนอนหลับสบายจู่ๆก็โดนเจ้ากระรอกแสบเอาดาบมาจิ้มพุงเล่นซะงั้นอ่อออแมวส้มโมโหวิ่งไล่กวดแต่กระรอกไวมาก มันหนีขึ้นต้นไม้แล้วเทน้ำผึ้งราดหัวแมวส้มจนเหนียวหนึบอ้อออแถมยังโดนผึ้งรุมต่อยจนวิ่งหนีไม่คิดชีวิต สุดท้ายโดนกระรอกวางแผนดักหน้าจนล้มคว่ำออออพอมันสลบกระรอกก็รุมโกนขนจนเกลี้ยง แมวส้มอับอายมาก รีบโทรหาพี่ชายอย่างพี่เสือให้มาช่วยด่วน ต่อพี่เสือได้ยินข่าวก็ซิ่งรีบไปลายเสือคู่ใจบุกมากลางป่า หวังจะล้างแค้นให้น้องชายออ แต่แก๊งกระรอกเตรียมแผนไว้แล้ว พวกมันขุดหลุมดักจนพี่เสือลอยฟ้า แล้วเอาหินยัดทับซ้ำอีกอออสุดท้ายพี่เสือก็ไม่รอด โดนลุมโกนขนจนลั่นจ้อนเหมือนน้องชายแปะอออสองพี่น้องเลยต้องมากอดกันร้องไห้ ส่วนพวกกระรอกน่ะเห็นอาจารย์ เอาขนไปทำรังนุ่งสบายใจเฉียบเลยจ้า ต่อ